สวัสดีครับผมบุญเลิศสีขาวนะครับผมวันนี้ก็ เริ่มสตาร์ทเที่ยวแรกที่บิ๊กซี บิ๊กซีอิสรภาพนะครับผมบิ๊กซีอิสรภาพ เมื่อกี้สั่งคิวที่ได้ก็สองเก้าสอง จุดหมายที่ต้องไปส่งมันน่าจะอยู่แถววัดสังกระจายนะ วัดสังกระจายครับผม ตะกี้สัมภาษณ์พี่ขับแก๊ปคนหนึ่งแล้วเสียดายดันไม่ได้ถ่ายไว้เลย เออเสียเสียเวลามากเลยครับเที่ยวหนึ่งก็ประมาณสี่สิบบาทเนาะระยะรอก็ประมาณสิบนาทีเขาเขาบอกผมอย่างนั้นนะ ประมาณสักสิบนาทีระยะรอนะ นี่ผมก็น่าจะใกล้ได้แล้วเพราะว่าผมมีคิวที่ สองเก้าสองครับ สองเก้าสองสำหรับของผม ครับ ก็น่าจะดีสวัสดีครับ <laughs> นี่ก็พี่แก๊ปเขาก็เอาส่งอาหารครับอาหารช่วงนี้ก็พอพอได้อยู่ เพราะคนไม่ยอมออกจากบ้านไม่ค่อยอยากออกจากบ้านกันเท่าไหร่ครับผม เราจะเป็นคนส่ง ให้เขาให้อร่อยที่บ้านดีกว่าเพราะว่าออกมาแล้วมากลัวอย่างเงี้ยการ เดินทางเสียทั้งเวลามารออย่างเงี้ย แล้วผมก็จะพยายามหลบห่างๆคนนะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ